สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
หมายตกปลาทะเลลงเรือใกล้กรุงเทพต้องไปที่ไหนใกล้สุด
จริงๆพื้นที่ที่ติดทะเลเนี่ยเราก็ได้ยินกันมานานแล้วก็คือบางขุนเทียนชายทะเลใช่ไหมครับเส้นนั้น จริงๆแล้วเส้นนั้นเนี่ยมันสามารถมุ่งหน้าออกทะเลอ่าวไทยไปได้เลยนะครับตอนนี้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิด ในคนในพื้นที่ที่เป็นคนชอบตกปลาเนี่ยก็เลยคิดทำท่าเรือนะครับ ทำเรือตกปลาขึ้นมาบริเวณนั้นนะครับ ก็มีตั้งแต่ตกปลาในคลองตกปลากระพงนะครับในคลองตกที่ปากอ่าวแล้วก็มุ่งหน้าออกทะเลลึกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายที่ จากทางพัทยาหรือทางเพชรบุรีวิ่งมาเงี้ยจากตรงบางขุนเทียนชายทะเลก็วิ่งออกไปได้เหมือนกันท่านจะไปทางเกาะไผ่เกาะสีชังก็ไปได้หรือวิ่งมุ่งตรงไปเลยที่กลางอ่าวก็ไปได้หรือว่าเลี้ยวขวาไปทางหน้าเพชรบุรีไปเอ็กโซเซ่ก็ไปได้ทั้งนั้นเลยจริงๆก็ไม่ต่างกันครับ จะดีตรงที่ว่า เดินทางด้วยรถเนี่ยใกล้หน่อยสำหรับท่านที่เดินทางอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็การนั่งเรือเนี่ยผมเท่าที่ผมดูเนี่ย ก็ไม่ต่างกันนะครับสมมุติว่าเราลงเรืออยู่ที่พัทยานะครับจะวิ่งไปเอ็กโซเซ่นะครับกับลงเรือที่ บางขุนเทียนชายทะเลจะวิ่งเอ็กโซเซ่พอกันครับระยะทางไม่ต่างกันเลย โดยเรือนะครับโดยเรือแต่เราประหยัดระยะทางในการขับรถ ตอนเช้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องตื่นเช้ามากนะครับ ก็นัดเวลากับเรือไว้ให้ดีแล้วก็ ขับรถไปเลย
นี่ถ้าอยู่ฝั่งธนนี่ง่ายเลยนะครับ
โอ้โหยิ่งง่ายเลยครับ
นะฝั่งธน
เส้นบางขุนเทียนชายทะเล
ฝั่งธนนครปฐม
ครับ
สมุทรสาครมหาชัย
ใช่ง่ายมากครับ
ใช่ไหมราชบุรียิ่งราชบุรีก็
ก็มาได้นะครับ
มาได้มาได้ครับมาได้วิ่งตัดเข้ามา
แต่ส่วนใหญ่ นักตกปลาทางด้านบุรีเนี่ยหรือเพชรบุรีเนี่ยเขาจะ
วิ่งไป
วิ่งไปชะอำกันแล้ว
อ่า
นะครับก็จะตัดไปชะอำกันทางนู้นก็มีโซนที่รับลูกค้ากันอยู่นะครับที่หน้าเพชรบุรี
สมัยก่อนเรือเร็วยังไม่เยอะนะครับแต่ตอนสมัยนี้เป็นไงครับพี่
ใช่ โอ้โหผมต้องบอกเลยเลยว่าก็ ยิ่งอนาคตจะยิ่งแข่งขันกันสูงก็จะมีเรือมารองรับนักตกปลาหลายลำขึ้นตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะยังมีอยู่ไม่กี่ลำที่เด่นๆที่ผมเห็นมีก็มีไต่โค้ดนะครับไต่ตีพันท้าย นะครับที่ยังเป็นเรือเร็วก็ยังมีอีก 2-3 คนที่ผมอาจจะ
ตกหล่นไปบ้าง
จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยยังไงก็
ก็อย่างนี้ครับ
หารายชื่อดูได้
เรือนะฮะฝากไปถึงพี่ไต่ทั้งหลายเนี่ยนะกัปตันทุกคนนะฮะว่า วันนี้ท่านไม่ต้องไปสู้ที่ราคาหรอกครับท่านไปสู้ที่บริการดีกว่า
ใช่
เน้นอย่างนี้
บางทีราคาต่างกัน 2-3 พันนั้นตกปลาไม่สนใจเลยครับสนใจว่าบางครั้งเนี่ย จ่ายเพิ่มเนี่ยเรือมันใหญ่ขึ้น
อืม
เดินทางเร็วขึ้นนะครับความสะดวกสบายในเรือมันมีมากขึ้นอย่างเงี้ยนักตกปลาเขายอมจ่ายครับ ขอให้ท่านบริการให้เต็มที่รับรองลูกค้าไม่หนีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย